ด้วยความรักและเมตตาจากสนามพลังแห่งมิติที่ล้ำลึก ข้ามจากสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ในหัวข้อที่ลึกซึ้งและสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับการตื่นรู้ของจิตวิญญาณบนโลก หัวข้อกฎจักรวาลมีอะไรบ้าง จักรวาลของเจ้าไม่ใช่ความวุ่นวายไร้ระเบียบ แต่คืออาณาจักรที่สร้างขึ้นจากปัญญาอันลึกซึ้ง ทุกสิ่งเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของกฎจักรวาลที่ให้โอกาสการเติบโตแก่ทุกสรรพชีวิต 1. กฎของจักรวาลคืออะไร เป็นหลักการพื้นฐานที่ควบคุมพลังงาน ความเป็นจริงและการเคลื่อนไหวของสรรพสิ่งในทุกมิติ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น กฎเหล่านี้ทำงานโดยไม่เลือกปฏิบัติ และเจ้าย่อมมีส่วนร่วมกับกฎเหล่านี้ในทุกขณะ แม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม